สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องคนขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย นำเหรียญชนิดห้าบาท มาให้ท่านผู้ชมได้ดูพร้อมข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญชนิดห้าบาทเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้มันไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับ มันเป็นเหรียญ อ่า เป็นเหรียญทดลองนะครับ เป็นเหรียญทดลองการผลิต หรือว่าเหรียญตัวอย่างนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เอามาดูด้านหน้านะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เหรียญที่แตกต่างจากเหรียญธรรมดาเนี่ย เหรียญนี้นะครับ ดูด้านหน้าเลย ตัวหนังสือจะไม่ชัดนะครับ ขอบจะไม่ชัด เนื่องจากว่าขอบเนี่ยมันจะเป็นเก้าเหลี่ยม เป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของของรัชกาลที่เก้านะครับ ผลิตเหรียญของรัชกาลที่เก้า ถ้าเหรียญห้าเขาให้มีเก้าเหลี่ยมนะครับ ถ้าเหรียญบาทก็จะชนิดหนึ่งบาทเหรียญเล็กนะก็จะมนนี่แหละ เหรียญห้าบาทอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นสุพรรณหงส์อันนั้นก็มนเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้จึงเป็นที่มาของคำว่าแปลก ก็เนื่องจากว่าไม่มีขอบเก้าเหลี่ยม เป็นเหรียญที่มนขอบมนนะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ ไปดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือกับขอบก็เหมือนกันนะครับ ปีพศนี้ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ รูปวัดนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ แต่สิ่งที่มันน่าสังเกตนะครับ ก็คือขอบฟันเฟืองนะครับ ขอบฟันเฟือง ปกติแล้วเหรียญห้าบาทปีสี่สามขอบฟันเฟืองจะเป็นสีทองแดงนะครับ แต่เหรียญนี้ขอบฟันเฟืองเป็นสีขาวสีเงิน คือสรุปแล้วก็เหรียญนี้เหรียญห้าบาทเหรียญนี้ก็จะเป็นสีสีขาวทั้งทั้งเหรียญเลยนะครับ เป็นสีขาวทั้งเหรียญเลย ขอบไม่มีสีทองแดงนะครับ ดังนั้น มันก็เป็นการเชื่อได้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญทดลอง หรือว่าเป็นเหรียญตัวอย่าง นะครับ เป็นเหรียญตัวอย่าง ก็ มาทดลองมาทดลองผลิตแล้ว มันไม่ผ่าน นะครับ สาเหตุที่ไม่ผ่านก็คือมันไม่มีเก้าเหลี่ยม มันไม่สวยนั่นแหละนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น รุ่นใหม่รุ่นที่สอง ปีสี่สามเหมือนกันนี่แหละ แต่เป็นขอบสีทองแดง แล้วก็หนา นะครับแต่เหรียญนี้เป็นขอบสีขาว บาง นะครับน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ เท่ากับน้ำหนักเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ชนิดห้าบาท นะครับ นี่แหละนะครับท่านผู้ชม ได้ดู ได้ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าคลิปวิดีโอท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ว่า เป็นเหรียญที่ดัดแปลงเป็นเหรียญที่โดนตะไบ นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าท่านท่านผู้ชมท่านใดเข้าใจว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญตะไบ นะครับ ขอบเนี่ยนะครับขอบ ท่านเอา เหรียญห้าบาทปกติธรรมดาซึ่ง ขอบเป็นฟันเฟืองที่มีลักษณะเป็นสีทองแดง ปีสี่สามเหมือนกันเนี่ยนะครับ มาตะไบดูก็ได้ ท่านจะพบ ในลักษณะสีขาวแบบนี้ไหม จะเจอสีขาวแบบนี้ไหม นะครับผมท้าเลยนะครับว่าไม่เจอสีขาวแบบนี้ ตะไบเท่าไหร่ยิ่งเจอแต่สีทองแดง นะครับเพราะว่าเหรียญห้าบาท ในส่วนผสมของการผลิตเนี่ยจะมีสีทองแดง นะครับ จะมีสีขาวน้อยกว่า สรุปว่าเหรียญนี้นี่ จะเป็น สีขาวทั้งเหรียญ นะครับนี่คือท่านที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการ ดูเหรียญเนี่ย ท่านเข้าใจว่าเป็นเหรียญโดนตะไบ นะครับ เหรียญนี้นะครับถ้าตะไบนะครับ ไม่เจอ สีทองแดง นะครับยิ่งตะไบยิ่งเป็นสีขาวเพราะว่าเหรียญนี้ เป็นเนื้อสีขาว ทั้งเหรียญ นะครับก็ฝากให้ท่านผู้ชมได้ รับชมติดตามข้อมูลนี้ไปอีกนะครับเหรียญนี้ เราจะให้ข้อมูลท่านผู้ชมไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ ส่งเกรด นะครับ ได้ได้รับเกรดเท่าไหร่เราก็จะมา ทำคลิป วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกเช่นเคย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปวิดีโอต่อไป ทางช่องผู้ใหญ่คนขายเหรียญ ชาแนล สวัสดีครับ